เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ทองสำราญสอนสวัสดีครับสวัสดีตอนแรกพี่น้องครับผม สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา ใต้ปลามาสักปลาพี่น้องด้วยฉมวกนี่แหละครับผม หนาวแล้วพี่น้องหนาวแล้วครับปลาเริ่มขึ้นแล้วครับผม นี่แหละพี่น้องเป้าหมายแรกกันนี่ละมองท่านี่แหละครับมองทางขามน้ำมองตาน้ำนี่แหละครับผม ตาน้ำน้าจะคุ้นพี่น้องเอิ้นนะ เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยแต้มนึงพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องแต้มนึงครับ เฮ้ย ในการในการ แหลมมันห่างหมดพี่น้อง เห็ดแหลมสำหรับปลางี้ครับ ไม่ได้สำหรับปลาหน่อยพี่น้อง เห็ดแหลม ปลามีขึ้นมาเห็นมีตัวหน่อยพี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง ตัวงามตัวงามพี่น้อง ตัวงามอยู่พี่น้องตัวงามตัวงามตัวเนี้ย ได้บ่บ่ ได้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 พี่น้องโอ้ไปแล้วตัวนึง ได้บ่ได้บ่เบิ่งก่อนพี่น้องโอ้ได้ได้พี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง โอเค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 พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตัวงามครับตัวงาม ถือว่าพอดีพี่น้อง งามงามตัวนี้งามครับ เพิ่มมาอยู่หนึ่งแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังจะไปล้างมือพี่น้อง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  กำลังจะล้างมือพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม พี่น้องพี่น้องเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม กำลังมาสิล้างมือพี่น้องกำลังมาสิล้างมือ โอ้ย ถือปะพูดนะพี่น้องถือปะพูดถือปะพูดถือปะพูด เดี๋ยวเดี๋ยวถูกไว้ก่อนถูกไว้ก่อน โอ้ยกำลังมาสิก้มมาล้างมือไหมพี่น้อง อยู่ปะเนาะอยู่ปะเนาะอยู่ปะเนาะ อยู่ปะเนาะ บ่อยู่วะพี่น้อง โอ้ย หามเลย โอ้ยอยู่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 โอ้ย โอ้ยอย่างวะ เอ้ย กำลังสิก้มมาล้างมือไหมพี่น้อง อย่างว่าปลายังโอ้มากุ่นเดียววะ เอ้ย ได้โตหนึ่งอ่ะพี่น้อง กำลังสิก้มมาล้างมือครับ แต้มหนึ่งนะพี่น้อง เห็นไหมดีว่าวางแหลมไม่บ่ไก่พี่น้องนึงนะ เนี่ยกำลังสิก้มมาล้างมือนี่แหละพี่น้องนึงนะ โอ้ยอย่างวะ เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกทางนี้มาอีกพี่น้อง ตาพี่น้องเห็นตาตาเห็นตาตาเห็นตาตา เห็นตาตาพี่น้องจักปลาอย่างครับโอ้ ดิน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  อยู่บ่พี่น้องอยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ อ่าพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ดุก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 พี่น้องดุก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 ครับ โอ้ดุกดุกพี่น้องดุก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  เฮ้ยพี่น้องพี่น้องดุกดุกดุก อืม นี่แหละพี่น้อง เห็นตาตาเห็นตาตาเห็นตาตาครับ เฮ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ดุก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 พี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง เห็นตาตามันครับคนนึงน่ะ เนี่ย ยังไปเห็นตาตามอยู่ใต้หน้าพี่น้องแม่มึงเนี่ย ได้การได้การได้การพี่น้อง นี่ละนี่ละนี่ละดุกครับผมดุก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  เสียบหัวเลยว่ะ ตอนแรกเห็นตาแล้วพี่น้องผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนแรกมันเป็นนึกว่ามันไปแง้ง ก็เลยว่าสัตว์มันครับ งามงามพี่น้องงาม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  เพิ่มไม่เงินแต้มแล้วพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ละ เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง อืม พี่น้อง นี่ละนี่ละนี่ละพี่น้อง ใส่งามๆเลยพี่น้องเลย ในการในการ หนึ่งตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วพี่น้อง ดุกครับดุกดุกดุก งามงามพี่น้อง อายุบานตาปลายแง้งตอนแรกครับผมตาแดงปื้อลืออยู่ ครับ นี่พี่น้อง ไปแล้ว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  ได้อยู่พี่น้องตรงนี้ได้อยู่ครับ เอ้าบ่ได้เลยอ่ะ บ่ได้ป่ะพี่น้องอย่างวะ โอ้ยแหลมห้างหมดพี่น้อง อืม อยู่บ่พี่น้องไหม อยู่บ่โอ้ยบ่อยู่อ่ะ อืม ตัวงามเติบได้พี่น้อง เฮ็ดแหลมห้างหมดพี่น้อง ปลามันตัวน้อยครับ แต่มันก็ตก โอ้ยปลาดุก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  ข้าได้ขี่โม่พี่น้องปลาแล่นออกสองตัวครับ เต้นผิดพี่น้องมันเต้นผิดมันเต้นผิดมันซักมันซักซักพี่น้องมันซัก มันเจิดครับ เอ้ย ซักถึงว่าเรามันเจิดแล้วพี่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ยพี่น้องว่ะ น้ำไหลครับ หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง ซักถึงแล้วมันเจิดพี่น้อง แต้มทูเบิร์ดพี่น้องเลย เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่โอ้ย ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วตอนน้ำล้นใหม่ๆพี่น้องแบบนี้แหละครับผมยี่สิบสามสิบตัวเป็นขบวนเลยครับปลาดุกครับขึ้นน้ำเต็มนี่เลยครับเนี่ยตอนน้ำมาใหม่ๆครับพี่น้องพี่น้องพี่น้องคอนี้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 พี่น้องเห็นปะปลาคอพี่น้องปลาคอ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 อ้าปลาถือพี่น้องโอ้ปลาถือพี่น้องโอ้เสียดายแท้วะพี่น้องผมน้ำปลาตัวนี้มาสองมือเลยครับเนี่ยเอ้ยโตบักงี้ครับเมื่อวานนี้ผมออกมาเนี่ยบ่มีแหลมซะเด้ครับบ่มีฉมวกซะเด้โอ้ตาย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 เสียดายแท้วะโอ้บักงี้วะพี่น้อง ไปพี่น้องเข้าบ้านแล้วครับบัดเนี่ย โอ้เสียดายแท้วะนำมาสองมือแล้วพี่น้องปลาคอตัวเนี่ย ตัวเมื่อกี้นะครับเนี่ย มามือแรก บ่ได้เอาฉมวกมาครับ มามือที่สองแม่งมีโอกาสสั่นแล้วก็มาถึกพี่น้อง โอ้เสียดายครับผม มือเหนียวขอบคุณหลายๆพี่น้องครับผมที่ชมคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องนะครับกดไลค์กดติดตามกดถึกใจให้นะครับผม เดี๋ยวคลิปออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้อง ใต้ปลาใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดปลาเมื่อนะครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ